โอ้ย โอ้ท่านผู้ชมโอ้โห เฮ้ย ออก โอ้โห โอ้ ลงไปคันนี้กินละ โอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะเทิงนะครับทริปนี้ก็มาเข้าหมายหน้าดินครับผม นะ เหยื่อก็ซื้อมานานแล้วครับผมเตรียมไว้พร้อมครับ แต่จะเข้าหมายโอ้โหหมายไม่ว่างครับผมนะวันนี้เป็นไงไม่รู้ครับผมเงียบมากครับผมนะ หมายว่างครับดูนะครับโอ้โห มาตั้งแคมป์กันอยู่ปักหลักปักฐานนอนกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆนักตกปลาในเมืองเทิงของเรา <laughs> นะก็โอ้ใครมาก่อนก็ได้ก่อนอะนะถึงตื่นสายก็มาไม่ทันก็ไม่ได้ตกนะเพิ่งจะได้ตกวันนี้นะครับเดี๋ยวมาลองลุ้นดูครับผมนะ แค่ลงไปเนี่ยฮะ ทักทายแล้วครับผมน่าจะเป็นปลากระแหครับปลาไซส์เล็ก ปลาที่เราไม่ต้องการนะครับผมนะมันตกง่ายเกินนะฮะนะแต่ก็ ใครไม่รู้จะไปไหนนะก็หมายนี้ไม่เหงาแน่นอนครับผม นะอย่างน้อยก็ไม่เหี้ยวครับผมมีปลา กระแหเข้ามาทักทายนะครับ นะเนี่ยได้ละ <laughs> เนี่ยติดละครับผมนะคันเนี้ยคันแรกครับผมเดี๋ยวมาลุ้นดูครับผมว่าทริปนี้เราจะมีผลงานไหมนะครับ จะมีปลาใหญ่ๆ เข้ามากินเหยื่อของเราไหมนะครับ แต่ที่แน่นอนนะครับผมปลากระแห ได้แน่ครับ <laughs> โอเค โอ้ นี่ครับผมเปิดเกมมาปลากระแหก็เข้ามาทักทายเลยครับผมนะ รับรองไม่เหงาหมายนี้โอเค ลุ้นต่อไปครับ นี่ท่านผู้ชมมาแล้วปลาตัวแรกครับผมกระแหอีกแล้ว <laughs> กระแหทักทายครับ เฮ้ยคันนี้เอาครับ อุ้ย เอาก่อนดีกว่าเว้ย โอ้โห โอ้ โห ท่านผู้ชมคันโก่งครับผมเป็นปลากระมังครับผม กระมังไซส์ใหญ่เลยฮะนะไซส์นี้นะ โอ้โหไซส์สวยเลยนะฮะ นี่ฮะ ว้าว โอเคเดี๋ยวมาลุ้นต่อครับ เฮ้ย กระแหอีกแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ อย่าบอกนะว่าเจอชะโดอีกแล้ว โอ้ หลุดท่านผู้ชม มันเหมือนอย่างกับไปโดนตออะไรไม่รู้ครับผม โอ้โห จริงด้วยครับผมขาดหมดเลยครับผมตะขอเบ็ดของผมนะ ทั้งสองขอเลย โอ้โห น่าจะเป็นไอ้โดครับผมนะ ขอล่างขอบนขาดหมดเลยฮะโอ้โห โอ้โหกำมังครับผม กำมัง โอ้ย โอ้ท่านผู้ชมโอ้โห เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเป็นชะโดอีกแล้วครับผมเนี่ยฮะสายวิ่งอีกแล้วฮะ โดนของใหญ่เขาแล้วครับผมท่านผู้ชม ผมกลัวจะเป็นชะโดครับผมนะ มาแล้วฮะ ย้อนมาแล้ว ว้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ออก โอ้โห โอ้ ปวดไหล่เลยฮะ ออกข้างเลย โอ้โอ้ยทำไมออกซ้ายออกขวาวะ ไม่ยอมเลยครับผมท่านผู้ชม โอ้ ไอโดครับผมท่านผู้ชม ไอโดผิดคิวครับ โอ้ ขอเล็กมากไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ โอเคครับผมนี่ฮะชะโด นะ ก็ ตัวนี้ไม่รอดครับผมนะ โอเคท่านผู้ชมทริปนี้ก็ ขอจบทริปนี้ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมนะก็อย่างที่เห็นครับปลาเล็กก็เข้าอยู่นะเป็นปลารับแขกนะครับแล้วก็ ชะโดครับผมเข้ามากวนนะฮะ ก็ ได้ไปหนึ่งนะครับที่เหลือก็เป็นปลาเล็ก นะก็ ปลาใหญ่ยี่สกนวลจันทร์ที่ตั้งเป้าไว้ก็คงไม่มีโอกาสได้งัดครับผมนะได้งัดแต่ปลาชะโดครับนะยังเข้ามาอยู่เลยอะนะ ผมจึงต้องจบแล้วครับผมนะเดี๋ยวไปหาตีเหยื่อปลอมดีกว่านะฮะจึงต้อง ขอลาท่านผู้ชม ไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ทริปหน้าครับทริปนี้ สวัสดีครับ วาย